กดโอเคนะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นคือการบริหารไฟล์เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะ เอ่อ section section ผมให้เข้าไปใน elevation แคด ก็ได้เพราะมีตัวเดียวเนาะเข้าไป โอเคตอนนี้เนี่ย เนื่องจากว่ามันมีแปลนหลายชั้นผมขอ กดเลือกตรงนี้นะฮะกด H คือส่วนใหญ่อะเราจำเป็นจะต้องจำ จำ shortcut อะนะเออ คลิกขวานี่ ไม่แน่ใจไม่มีไม่มีคำว่า hide นะ ตรงนี้ต้องจำเลยไม่งั้นจะเสียเวลามากนะฮะถ้าไปจำตรงนี้มันก็จะเสียเวลา เออ เออผมก็จำไม่ได้แล้วว่าอยู่ตรงไหนนะผมผมอาศัยจำ shortcut ลูกเดียวเลยฮะ ก็หรือจะมาบริหารจากตรงนี้ก็ได้นะ กดปิดลูกตาก็เป็นการซ่อนนะแต่ว่า อย่างนี้ก็ได้ H ก็คือ hide นะฮะก็คือซ่อนไปแล้วนะลูกตาถูกปิด โอเคตอนนี้ผมจะต้องมาเรียง เรียงเอ่อ elevation ให้ตรงอ่ะนะ ทีขั้นตอนนี้อาจจะค่อนข้างที่จะงงนิดหน่อยนะถ้าคนไม่ค่อยคุ้นอ่ะ ตอนนี้คลิกขวา geometry to origin origin to geometry ตรงนี้ถ้าไม่ได้ใช้บ่อยจะงงมากนะแต่ว่าผมจะค่อยๆไปนะ เลือกตรงนี้ก่อน set origin origin to geometry คือไปกึ่งกลางของ object แต่ละตัวนะ ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องรู้ว่ากริดตรงนี้มันคืออะไรนะฮะตรงนี้ผม แบบนี้อาจจะไม่ค่อยงงมากคือตรงนี้ เราจำเป็นจะต้องให้ให้ A B ตรงนี้มันจะต้องตรงกันเนาะ <coughs> แล้วก็ ก็คือจะต้องมีการ snap ที่มันตรงเป๊ะตรงนี้ เนื่องจากว่าผมรู้สึกให้จุด origin เนี่ยอยู่ตรงตำแหน่งอาจจะจะเริ่มง่ายแล้วตรงนี้จุด จุด origin เนี่ยอยู่ที่ตำแหน่ง A A construction line ที่เอ๊ะเดี๋ยวนะรู้สึกโอ้ผมจะจำผิดฮะเดี๋ยวนะ คืออ๋อตรงนี้ไม่ใช่ construction line ฮะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง construction line อยู่ตรงนี้ เบลอนิดหน่อยนะครับโอเค งั้นผมต้องเปลี่ยนใหม่เนาะ ขอโทษที อ่าอ๋อ construction line อยู่ตรงนี้ โอเค shift S cursor to selected ครับ ผมต้องเปลี่ยน origin ใหม่นะ คลิกขวา set origin origin to ทรี ดี cursor ปึ้ง โอเค ทีนี้ ตอนนี้เรา ตรงนี้มันคือ A A ใช่ไหม A ปุ๊บ ตรงนี้เราจะต้องพยายามที่จะ ตรงนี้ตำแหน่งคือ ศูนย์ ศูนย์ นะฮะ ก็คือ เราค่อยๆทำไปทีละ step เนาะ โอเค ตรงนี้ผมจะ อ่า อย่างนี้ก็ได้ อืม อย่างนี้แล้วกัน Shift S cursor to selected tab คลิกขวา set origin to ทรี ดี cursor ทีนี้ผมอะอยากที่จะให้จุด cursor จุด origin เนี่ยไปชนกับตำแหน่งนี้ คือตอนนี้ผมขี้เกียจขยับ ทรี ดี cursor แล้วผมไปที่ตรงนี้กด origin ทีนี้ถ้าเรากดเงี้ย origin จะขยับได้ได้เสรีภาพหรือว่าได้อิสระนะฮะ Ctrl Z ก่อน ผมต้องการที่จะให้จุด origin เนี้ยไปไปเหมือน snap กับตำแหน่งนี้ G Y นะฮะ กด Ctrl เพื่อ snap ปึ้งปุ๊บกดตรงนี้ออก origin ออก อย่าลืมนะฮะ ต้องเอาออกปึ้ง ตรงนี้เราก็จะได้รูปด้านที่จุดของตรงนี้มันตรงกับจุดของ คือมันเหมือนเป็นจุดตัดของจุด A อะฮะ ทีนี้ตรงนี้เนี่ยจุดตรงนี้ก็คือจุดจุดแบบ origin ของ object ใช่ไหมครับ มันจะมีหลายเทคนิคนะ ผมเราผมจะเลือกตัว object หนึ่งก่อนแล้วก็ไปเลือกตัว object สองนะ วิธีนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งกด Shift S แล้วใช้คำว่า selection to active ตรงนี้เขาก็จะแบบเหมือนคำนวณให้วิ่งให้มาอัตโนมัติ นี่คือวิธีที่หนึ่งนะ สมมุติว่าอีกวิธีหนึ่งก็จะวุ่นวายนิดนึง ผมเลือก object ตรงนี้นะฮะ Shift S แล้วใช้คำว่า cursor ถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็น cursor cursor to active ไอ้ cursor to selected นะฮะปุ๊บ cursor จะวิ่งมาตรงนี้ใช่ไหมฮะ ทีนี้ผมเลือกนี้ ตรงนี้คือจุด origin ของของ object ผมจะให้ origin ของ object วิ่งไปชนกับ cursor ทรี ดี ตรงนี้นะครับ ก็กด shift S selection to cursor ปึ้ง อันนี้ก็ได้เหมือนกัน เป็นได้สองวิธี ตรงนี้เนี่ยถ้าถ้าเราเพิ่งเริ่มทำเนี่ยเราอาจจะค่อนข้างงงถึงงงมาก เพราะว่ากว่าผมจะปรับระบบความคิดได้ผมก็ใช้เวลาพอสมควร แต่ว่าพอเราใช้คล่องแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นการ snap ที่แม่นยำมากๆนะครับ เพียงแต่ว่าแรก ๆที่ใช้เนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ อาจจะต้องทำซ้ำๆบ่อยๆนะฮะ โอเค ตอนนี้ผมจะอ่าตัวนี้เป็น A เนาะ เหมือนกันฮะ ผมกด Tab กดเลือกตรงนี้ กด Shift S cursor to selected กด Tab คลิกขวา set origin to ทรี ดี cursor แล้วก็ไปเปิด origin ตรงนี้ฮะ กด G กด Y เพื่อ snap กับตรงจุดศูนย์นะฮะ แล้วก็ปิดตรงนี้ปึ้ง ตรงนี้ผมต้องหมุน R ก็คือ rotate ร้อยแปดสิบ องศา ปึ้ง ตรงนี้นะฮะ อ่า อย่างนี้ได้ผมใช้อย่างนี้เลือก object ตัวที่ หนึ่ง ที่จะไปวิ่งเข้าหา object ที่สอง object ตัวที่ หนึ่ง กด shift shift S selection to active ปึ้ง เห็นไหมก็คือเป๊ะเลย G Y ถ้าทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเพื่อนๆจะคล่องไปเองนะฮะ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวนะ G Y เทปนี้อาจจะค่อนข้างยาวนิดนึงนะ ผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้รูปด้าน elevation สองเหรอ จริงๆ ตรงนี้เราใช้วิธีการเช็ค จาก เปิด แคด ก็ได้นะ จะได้ไม่งง อ๋อ ตรงนี้เราแยกออกมาแล้ว อ่า น่าจะตรงนี้แหละมั้ง โอเค ดูตรงนี้ section อ๋อ ไม่เป็นไรเดี๋ยว จริงๆเราเดาเอาจาก plan เอาก็ได้ ก็ โอเค ตรงนี้เนี่ย ก็น่าจะ ด้านนี้หรือเปล่าวะ ผมขอดูตรงนี้นิดนึงนะฮะ อะไรงง เอ่อ อ่า ไม่รู้เดาถูกไหม เก้าสิบ G ถ้าตรงนี้ถูก รูปด้านจะต้องตรง ดูถ้าจะเดาผิดละมั้ง ไม่ตรง ไม่น่าจะใช่ คิดว่าไม่น่าใช่ อ่ะ R เอาใหม่ ร้อยแปดสิบ ปึ๊บ G ถูกไหมเนาะ G ตึ๊ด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  ขั้นตอนนี้สำคัญนะ เออ เดี๋ยว เอ๊ะ นะ ตรงนี้ elevation สี่เหรอ คือถ้าพอเราไม่ได้ อืม เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง G เดาผิดเดาถูก อ่า เดี๋ยวนะ งงกัน เอ๊ะ อ๋อ ตรงนี้ถูกแล้ว อ่ะ ตรงนี้เป็นเป็นบันไดแสดงว่าตรงนี้ต้องเป็นผนังทึบ เพราะฉะนั้นด้านนี้น่าจะเป็นตรงนี้มากกว่า อ่า เก้าสิบ ลบ โอเค ตรงนี้ก็ต้อง อ่า ร้อยแปดสิบ เวลาเราเขียนแบบหรือว่าเราอ่านแบบเราก็ต้องเดาให้ถูกนะฮะ น่าจะมีน่าจะถูกกว่าเพราะตรงนี้เป็นเฉลียง เออ ตรงตำแหน่งนี้น่าจะใช่มากกว่า ทีนี้เนี่ย จุดตัดที่ผมมีของบ้านหลังนี้คือจุดเบอร์สองเนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องอ้างอิงจากจุดเบอร์สองตรงนี้ใช่ป่ะ อ่า ผมกดตรงนี้ Shift S Cursor to Selected Tab คลิกขวา Origin to ทรี ดี Cursor G X โอ้ไม่ใช่ โทษทีผิด G X โอเค ไปที่ติ๊กติ๊กตรงนี้ G X กด Control เพื่อ snap เดี๋ยวนะ G X กด Control เพื่อ snap อ่ะ ตรงนี้ได้แล้ว สิ่งสำคัญคือตรงนี้ต้องติ๊กให้ถูกนะ แล้วก็ตรงนี้ต้องเป็น closet นะฮะ ย้ำอีกที ได้เสร็จปุ๊บ ผมออกติ๊กออก โอเค ตรงนี้เหมือนกันนะฮะ เราหาจุดตัด คือตรงนี้ผมจุดตัดก็คือ สอง กับ A เอ สอง เนาะตรงนี้ก็คือต้องเป็นเบอร์สองเช่นเดียวกัน ก็คือตรงนี้ผมเลือกนี้ Shift S cursor to selected tab คลิกขวา set origin to ทรี ดี cursor origin G X ปึ้ง กดตรงนี้ปุ๊บอ่า ตรงนี้เราได้แล้วโอเค ตรงนี้จะง่ายแล้วตรงนี้คือจุดที่จุดสองกับ เอ หนึ่ง ตัดกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ ก็คือจุดร่วมนะฮะ กดคลิก Object ที่หนึ่ง กด Shift Object ที่สอง Shift S Selection to Active นี่ คลิก G X ก็ได้แล้วโอเค ขั้นตอนนี้สำคัญมากสำหรับใครก็ตามที่เขียน เขียนอ้างอิงจาก AutoCAD นะฮะ ตรงนี้ก็เหมือนกัน ตรงนี้คือจุดอ้างอิงก็คือจุดนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็คือ Object ตัวที่สองที่จะวิ่งไป snap กดตัวที่หนึ่ง กด Shift ตัวที่สอง Shift S Selection to Active ปึ้ง G X นะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็ใกล้ ใกล้ความเป็นจริงแล้ว ตรงนี้เป็น section ของบันได อ่า ก็น่าจะหันไปทางนี้ อ่า โอ้ Ctrl Z คลิกขวา Origin to Geometry เทปนี้ขอโทษทีว่าอาจจะยาวค่อนข้างที่จะยาวหน่อย เพื่อให้เห็นภาพ อ่า อุ๊ย อะไรวะ แสดงว่าตรงนี้มีวัตถุอ๋ออยู่ไกลเลยเนาะ ผมขอเรื่องนี้ก่อน ถ้าถ้ามันหมุนแล้วมันแปลกๆเนี่ยแปลว่าจุด origin เพี้ยนนะ กดตรงนี้ Ctrl I กด X vertex ปึ้ง คลิกขวา set origin to geometry ออนนี้ได้ละ R เก้าสิบ ลบ enter ปึ้งตรงนี้อ๋อตรงนี้ไม่มีตัวอักษรนี่อาจจะงงๆนิดนึง ปึ๊บ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นจุดนี้ คือจุดด้อยของโปรแกรม Blender คือการที่เขาไม่สามารถ snap แบบ เส้นกับเส้นตรงเป๊ะได้เนี่ยคือก็เลยต้องมานั่งทำวิธีนี้ ซึ่งแรกๆผมก็ยังงงๆ แต่ว่าพอใช้เป็นแล้วก็ ก็ไม่ค่อยจะงงแล้วนะฮะ เดี๋ยวนะ <coughs> ตรงนี้เป็นตำแหน่งศูนย์ ของพื้น โอเค เพราะฉะนั้นก็คือต้องเป็นจุดนี้ ปึ๊บ Shift S cursor to selected คลิกขวา Origin to ทรี ดี cursor แล้วก็ไปที่คำว่า origin G X ปึ๊บ โอเค แปะ กด Control ค้างไว้นะฮะ คือเวลาเราขยับเนี่ย เนื่องจากว่าตรงนี้ไม่ได้ snap อัตโนมัติเนาะ ก็ กด Ctrl ค้างไว้นะไอ้ตรงไหนตรงนี้ถ้าเราไม่ได้ทำจนเชี่ยวชาญเราจะงงว่าเปิดปิดตรงไหนแต่ว่าทำบ่อยๆเราจำได้เองนะฮะ ทีนี้โอเคผมกดตัวนี้ Object ที่สอง Shift S Selection to Active นี่พอดีเป๊ะเลย ตรงนี้คือ section นะ G X โอเคตอนนี้เราก็เตรียมไฟล์ได้เกือบพร้อมแล้ว